ผม รายการต่อจากนี้ไปนะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงของยูนิต B1 ในชื่อชุดว่า X2 Z
เรียนท่านผู้บริหารอาจารย์ทุกท่าน และสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับ ผมเด็กชายภวิทย์ปริวัฒนศักดิ์สวะครับ
หนูเด็กหญิงกุลนิษฐ์มีชอบตาลหวานค่ะ ตัวแทนนักเรียนห้อง B1 ในวันนี้ห้องหนูมาในคอนเซปต์ X to Z ค่ะ
คอนเซปต์ X to Z หมายถึงอะไรหรอครับ
คอนเซปต์ X to Z หมายถึง Generation X มาสู่ Generation Z นั่นเองค่ะ
อ๋อ จากยุคคุณพ่อคุณแม่มาถึงยุคพวกเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะทั้ง 5 ชุดการแสดงของเราล้วนมีแต่เพลงที่มาจากยุคคุณพ่อคุณแม่มาถึงยุคของพวกเราค่ะ
ครับ ซึ่งการแสดงทั้ง 5 ชุดมีดังนี้ครับ ชุดที่ 1 กว่าจะรัก ชุดที่ 2 สบายดีหรือเปล่า ชุดที่ 3 รักคือฝันไป ชุดที่ 4 เพลงที่มีงูออกมา และชุดที่ 5 มานามา
น่าสนุกจังเลยนะคะ หนูหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการแสดงของพวกหนูนะคะ และขอขอบคุณทางโรงเรียนที่จัดกิจกรรมให้พวกหนูได้กล้าแสดงออก และที่ขาดไม่ได้เลย ขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและให้ความร่วมมือมาเป็นอย่างดีค่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอเชิญทุกท่านพับกบ เอ้ยพบกับการแสดงห้อง B1 ในคอนเซ็ปต์ X2Z ได้แล้วครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับ
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่ใครลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม ก็จะรักเท่าวันนี้ ก็จะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกันเป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน วันเวลา
รักไม่ใช่ ดวงดาวเมื่อคราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจพาเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไป ฝันไปกำลังดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อคราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม
Where did you come from? I wanna know. The way that you're moving is hard to move on. I can't help but feel what I feel for you, baby. I know we just met, but I hope you ain't take it. You got, I wanna get to know ya. You got that kind of I just wanna burn this motherfucker down.
Zile, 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 eu alerg iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Ganja, iarba sunt inutile, tine. Numai tu știi viața mea are pile, pile. În Jamaica sau în Chile, Chile, inima face bom, bom numai pentru tine. Numai pentru tine. N-ai răspuns la telefon, no problem, te scot pe balcon și o să vezi cu ochii tăi cum ți-aduc flori în camion. Și îți cânt așa cu chitara mea, dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama, ce Panama. Mai zboară în Panama. Zboară ce Panama. Mai zboară în Panama.
One, two, three, four.
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรมเรายามดีแปรมปรีชื่นชมต่างสุขสมนิยมยินดี
วอนขอพรจากฟ้าให้บรรดาปวงท่านสุขสีโปรดประทานพรโดยปราณีให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกเมื่อชื่นชมสุขไทยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ชาวไทยจงสวัสดีตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สุขสุขเกษม